เอาเลยครับ แล้วก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่เกม Racer King นะครับผม เกมนี้จะเป็นยังไง จะสนุกแค่ไหนก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ไปรับชมกันเลยครับ <coughs> ตะกี้นี่แบบมีบางสิ่งบางอย่างมาก่อกวนนะครับ มาดิ มาดิครับอุ้ยโดดโดด โดดข้ามครับผม โดดดึงดัง โอ้ <laughs> กำจัดคนอ่อนแอออกไปย่า ปลดล็อก อุ้ยได้รถคันใหม่แล้วครับ มา รถคันใหม่แต่ก็ตกไวเหมือนเดิมครับผม ทางนี้โดดข้ามเอ้ยเอ้ยแหมนมันแหมนมันแหม วจะสู้กับข้าอย่างนั้นหรือ ตายไปซะ ไม่มีใครสามารถสู้พลังของข้าได้ <laughs> ฮ่าฮ่า เราจะต้องเอาชีวิตรอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แหมนนี่ไอ้ชนกระเด็นชนตกเลย นี่ปาดหน้าปาดหน้าเค้ก ปาดหน้าไปครับ โดดข้าม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไป มีไหนอีก เหลือใครอีก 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 เฮ้ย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  เอา ผมว่านะ มันอยู่ที่รถ เราต้องเปลี่ยนรถครับ เป็นคันนี้แล้วกัน นะ รถบิ๊กฟุตนะครับผม นะ ชนกระเด็นหมดอะ ชนกระเด็นหมดอะ มาดิ โดดข้ามครับ เฮ้ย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  แหมแน่แน่ ไม่ทัน เราเล่นมาเกือบประมาณ300รอบนะครับ ยังไม่ได้ที่หนึ่งเลย โดดข้ามครับ อ่ะ เป็นไงอ่ะ ครั้งนี้ได้ที่หนึ่งครับ รถบิ๊กฟุตนำพาเราไปสู่ที่หนึ่งนะครับ เราจะไม่ทิ้ง เฮ้ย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  มาดิขับอ้อมครับ ขับอ้อม มือตก นั่นไงเล่าตก โดดข้าม ทับหัวไปดี หนูอุ้ยอุ้ยโดดข้าม อุ้ยสะบัดลงหลุม ลงหลุม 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 อู้สะบัดสะบัด เฮ้ยจริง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 โอ้ย เฮ้ย อะไรอะ รถไม่มีล้อ แสดงว่า โดนล้อบ่อย ล้อหาย ครับ โดดเป็นกบ ต้องโดดเป็นกบแล้ว ต้องโดดเป็นกบแล้วครับ ครับ ดึง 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 มาดิ มาดิ ไม่มีใครสามารถสู้ความกระโดดเป็นกบของข้าได้ ปาดหน้าครับผม ปาดหน้า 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 ขับดิฟไปดิฟมาครับผม โดด โดดอีก โดดอีก มีไหน มีไหน มีนี่ มีนี่ มาดี มาดี หนึ่ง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  ไม่ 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 โดด โดด เอ้ย ชนะครับ โอ้โหย โดด โดด ซ้าย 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 ขวา ขวา เฮ้ย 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 โดด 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 เฮ้ย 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 ไม่ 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 โอเค รอดครับผม เรารอดครับ แหม ดิฟ ดิฟครับผม ดิฟ ตัดหน้าไปดิ เฮ้ย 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 โดดครับ เออ เรียบร้อย มีไหน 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 อยู่ไหนอะ อยู่นี่เหรอ อยู่ด้านกลาง อยู่ <laughs> ตรงกลางครับ นะ เป็นอะไรที่แบบ ง่ายฮะ ง่ายมากเลยท่านผู้ชม พอแบบจับทางได้แล้วก็แบบง่ายนะครับ ครั้งนี้ผมอยากลองรถแบบ 2,000 เหรียญอะ เดี๋ยวผมลองไปเล่นนะครับผม ให้ได้ครบ 2,000 เหรียญก่อนนะครับ แล้วเรามาดูกันว่า มันจะเป็นรถอะไรนะครับผม ทำไมมันเก็บเหรียญได้ยากขนาดนี้ครับท่านผู้ชม ตกอีกแล้วครับ ในที่สุดผมก็เก็บได้ 2,000 แล้วครับ 2,000 กับอีก 80 เราจะมาเอาคันสุดท้ายกันเลยครับผม ย่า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  ฮะ รถอะไรอะ รถอะไรไม่รู้ครับ แต่ก็สวยดีนะครับผม ถ้าสีเหลืองนี่ Bumblebee ชัดๆนะครับ แต่นี่เป็นสีขาวนะ แบบว่าเวลาเลี้ยวนี่ก็แบบรู้สึกว่าแบบ smooth ขึ้นนะ แล้วศัตรูเรามีไหนครับ นี่ไง นี่ไง ชนดิครับ ชนดิครับ เอ้ย โดด ย่า โดดข้ามมาได้ครับ เฮ้ยเฮ้ย อย่าตก อย่าตกนะ ศัตรูอยู่ตรงนี้ครับ นี่ เอ้ยย่า skill play ของเราต้องดีขึ้น เพราะว่ารถเราแพงครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชนะที่1ครับผม รถเราแพงนะครับ ปาดหน้าไปครับ เหลืออีกกี่คัน เหลือ4คัน เอ้ย อย่าตก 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 เอื้อ ตกครับผม เอาเลยครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืม กดกระดิ่งนะครับผม สวัสดีครับ เอ้า ตก